นี่เป็นไง
เป็นโอ เดี๋ยว
เป็นไง
สมัยเราไม่ขนาดนี้เลยเนี่ยเต้นมาถึงก็เต้นเป็นแล้วอะ
มาดิ คือจะดวลเต้นกับผมไหมล่ะกด alternate อะกด
ไม่อะ
alternate
อาร์ติเมต
alternate หนึ่งสองสามอะ <laughs>
โหโคตรให้ท่าปื้มยิ่งโหจริงๆเป็นผู้หญิงนะมึง
<laughs>
ไม่ไหวแล้วนะ
โคตรปั่น
โคตรปั่น กูตีแกะแล้วอีกเวน เฮ้ยได้เนื้อกับขน
คุณต้องหาอาหารให้ผมด่วนๆแล้วล่ะ
นี่ไงก็เดี๋ยวผมตีแกะให้เนี่ยคุณไปคราฟไอ้นี่มาดิ เฮ้ยเชี่ยแกะมันตีกูฮัลโหล ไปไปไปไหนไปไปไหน แกะกันเหรอเฮ้ยมี monster ด้วยตัวบ้าอะไรวะ โมโม่เอา warp หายไปไหนวะโมโม่
เอ้ยมันทำร้ายผม
โม เดี๋ยวผมจัดการให้
ผมกำลังต่อยไม้อยู่
เนี่ยผมตีน้องโมโม่อยู่นะ เฮ้ยน้องโมโม่ขึ้นไปทำไมอะตีไม่โดนเอ้า น้องโมโม่กู กูบลิงไปนู่นเลยครับ เอ้ย อ๋อโหตีกระเด็นไปนู่นเลยเนี่ยเวอร์เกินจัดๆเลยได้ไข่ว่ะ เย้ได้ไข่จริงๆด้วย รู้ไหมเพิ่ม
ครับไงกดโอ
โอนะ โอเคเดี๋ยวผมจะครับไอ้นี่แคมไฟให้คุณ แต่ผมตีไอ้น้องโมโม่ก่อนเฮ้ยไก่ร้องไอ้เวน พี่เกียจละคราฟเลยแล้วกัน skill มี skill ด้วย
ใช่มี skill
โอ้ย ก็ยังไม่เยอะมาก มี Basic Combat Magic Lightning Lightning ในสร้างบ้านแล้วก็
เราสร้างบ้านตรงไหนดี
Trick เอ่อริมทะเลก็ได้ แล้วไม่มีแคมไฟจริงๆเหรอ มันมีแต่ขวานกับไอ้นี่ให้อะที่เจาะแล้วก็คบเพลิง น่าจะสร้างไอ้นี่แน่เลยไอ้ item crafting อ่ะ
มาผมสร้างแล้ว
อ่ามาใช้ไม้ใหญ่ ท่อนไม้แล้วก็หินสิบ
มีแล้วมีแล้ว
สร้างเลย วางไว้ก่อนแล้ว
ไหนวะไหนคืออันนี้ไงที่ทำอาหาร
เกมมันน่ารักจัดเลย เอ้ยแกะ
เฮ้ย
แกะเดือดเหรอครับเฮ้ยเฮ้ยไฟลุกปื้มไฟลุกจัดเลย คนติดไฟ
อันหนึ่งปิ้งไข่ก่อนหิว
เนี่ยคุณเอา
กูจะตายแล้วตอนเนี้ย
คุณไปเอาไข่มาจากไหนเนี่ย
ก็ตีฟ้าฟ้านั่นไง
เปิมเห็นมือไหม
ทำไมวะ
เนี่ย เตรียมจะโดไข่ คนเตรียมจะโดไข่
กด E รัวๆเลย
เออเนี่ย
<laughs>
คนเตรียมจะ
แต่มันไม่เห็นเว้ย
เหรอเอาเนี่ยไงไข่มาหากูแล้ว เอาเอาไข่ไป เอ้า
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
เออเหมือนว่ามันจะให้เหมือนกันนะ
อ๋อ กินไข่เลยเอ้า
ปิ้งหน่อยปิ้งไข่หน่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมปิ้งเนื้อแกะให้ผมมีสิบสองชิ้นเลยคุณไม่ต้องกลัวหิวเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมล่าแกะให้
อุ้ย ไอ้เวร
<laughs> คุณโดนแกะควิด เกมนี้ว่าได้คอนเทนต์แล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวผมมาหาอาหารให้คุณก่อนแล้วกันคุณก็ ดูไปเรื่อยๆก่อน
เอ้ยมีกล่องวันนี้มีกล่อง
เออนี่แน่กล่องกล่องผมก็เจอเหมือนกัน
โอ้เปิดกล่องได้กระดูก
ของผมได้เป็น stone pick pickaxe แล้วก็ wood wooden ไม้ก็โง่ ก็ดีจะได้ไม่ต้อง craft น้องเขา น้องบัว เวลสองเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยถ้วย ทำอะไรได้วะ จะตีผมทำไม เฮ้ยมันกินได้นี่หว่า เนี่ยได้เป็นเนื้อไหม้ติดไฟมา เออ แล้วมันจะอยู่ในช่องทำนี้ทำบ้าอะไรแล้วออกไป
เนี่ยมันให้ปีนอะแต่มันปีนขึ้นยังไงวะเนี่ย
ไหนวะอยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่ข้างบนนะดูเลยสไปเดอร์แมน
ขึ้นไปทำอะไรเพิ่ม <laughs> ขึ้นขึ้น
<laughs>
ขึ้นไปทำอะไรวะ อ้าว ก็ต้องกระโดดขึ้นอย่างเงี้ยทั้งนั้นอ่ะ ผมว่าถ้าขึ้นแบบเนี้ยมันคงต้องมีตัวช่วยมันก็ไอเนี่ยเขาเรียกเหมือน Tomb Raider ต้องมีสลิงแล้วปีนเชือกขึ้นไปประมาณนั้นเพราะว่าอันนี้เราแค่เกาะอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออน่าจะประมาณนั่นแหละน้องไก่
ไอ้เนี่ยตีกล่องไม้ลังไม้ด้วยนะมันจะได้
อ่าอ่าเฮ้ยมีขนนกด้วยน่าจะไว้ craft ธนูแน่เลยเออใช่ skill มันมี ของ combat กับไอ้ magic อะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะมีสายแยกออกไปอีกทีหนึ่งว่าเดี๋ยวเราต้องรอดูว่าเราจะเล่นอะไรกันดีถ้าเป็นไม่ได้เดี๋ยวผมเล่น support ให้คุณก็ไปยืนหน้าไปนี่เลย warrior tank ไปเลยเอา
ได้ครับ
ไม้ผมแตก เอาสะไอ้ craft ได้ซ่อมได้ wooden stick โอเคมีเอามี quest ด้วยนี่หว่า ซ่อม item คุณหนึ่งชิ้นแล้วก็มี quest mission อะไรวะเนี่ย make a wooden axe open crafting อ๋อต้องให้ craft สินะโอเค craft ก็ได้ มี quest ให้ craft ก็ craft quest เสร็จ
อ้าวมันจะมืดแล้ววะ
เออ บ้านก็ไม่ได้สร้าง
อะไรวะเพิ่งเพิ่งจะเล่นมืดแล้ว
งดไวเหมือนกันนะโอเคเอามาเล่นไป มันย้ายได้ไหม
เออไว้งี้แหละ
มันสามารถย้ายได้ไหม
ย้ายได้ย้ายได้
ย้ายได้เนอะ เรา ค่อนข้างจะวางที่ไว้ค่อนข้างเอียงจัดอ่ะเดี๋ยวผมเอา pickaxe ที่เหลือเก็บไว้ในกล่องเผื่อของคุณมันแตก
มีแล้วมีแล้วใช้ไปเลย
เผื่อมันพังด้วยไงเรานี่ได้
ไวอัพสกิล
skill อ่าเบรมีของเป็น basic กับ combat คุณเน้นเป็นอะไรก่อนนะ
อ๋อยังไม่ได้อัพอัพ basic อยู่
อ๋อเอา basic งั้นก็ต้องยังเอายังไงก็ต้องอัพ basic ก่อนนะ tier หนึ่งอะไว้ก่อนแล้วกันเพราะยังไม่ได้ใช้อ่ะแค่นี้ก็น่าจะพอได้อยู่โอ้โหแม่ง quest เยอะจัดข้างขวามือนะ
อ๋อนี่ได้แล้วครับได้แล้ว
อ๋อเนี่ยมีสร้างบ้าน
นี่ไง
สร้างตรงไหนอ่ะนี่สร้างอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ glider glider มันคือที่ที่บินกดที่โต๊ะอะ
อ๋อต้องไปคราฟที่โต๊ะด้วยกูลืมเลยมีโต๊ะคราฟไหมครับ
เดี๋ยวนี้ skill สามแบบที่ปรับใหม่แล้วเหรอเพิ่ม
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ปรับแล้วเป็น skill แอมแล้ว
บินแล้วเอ็ดอาร์ตไอ้ได้แล้วเสร็จ quest เพิ่มแป๊บเดียวเช้าแล้วว่ะ
เออดี
<laughs> แต่มันก็มืดไม่มากนะแป๊บนึงนะ
ก็ไปเกมนี้ก็คล้ายๆ Tree of Life อยู่
ใช่ใช่
เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมไปปิดประตูหน้าบ้านก่อน
เออเพิ่งไลฟ์เมื่อไปวันก่อนแล้วก็หายยาวเลย
ส่วนใหญ่คนก็เริ่มกลับมาแล้ว Facebook มันขายเกมมือถือมากกว่า
ไอ้ ไอ้เพิ่มมึงทำอะไรอ่ะ
ฮะฆ่าแก่แก่มันไปติดไฟ
และกูและกูอยู่ในล่มตลาดเลยนะ <laughs> แล้วโหแล้วดูมึงมาอย่างไงของคุณครับเนี่ยโอ้โหแล้วโอ้โหมันความแล้วเนี่ย
เออ ทำไมอะ Sell something on the market to make ร้อย จี มันให้ขายของยังไงก็ได้ให้ร้อยบาทอะ
ร้อยจีก็ตีนี่ก็ได้ตีเอาของมาก็ไปเอาเนื้อสัตว์มาขายก็ได้ผมมีเนื้อมีเนื้อมีไข่อยู่ยัดใส่ไอ้ขวาให้หมดเลยใช่ไหมโอเคเราขายได้เท่าไหร่อ่ะ
เหล้า ไม่ยัดแค่อันเดียว
สามร้อยหกสิบ
ขายได้สามร้อยเออ
สามสามหกสามหก
กด alternate แยกหนึ่งก่อนนะ
อืมไข่ได้ไข่
เราต้องเก็บไว้ใช้ไง
ไข่ขายได้ฟองละร้อย
เพราะเดี๋ยวทรัพยากรแถวนี้มันจะหมดไงเพราะว่าดูเราเดี๋ยวเราไม่ได้เลี้ยงเราฆ่า
เขาเพิงไว้อันหนึ่ง yes ไหนดูสิเอ๊ได้แล้วเราจะเป็นจอมเผ่าแล้วมีไฟละคนเราจะมีไฟให้กันโอ้ยเฉีย
เฮ้ยเฮ้ย What the fuck
เอาพังเลยคนติดไฟกูก็ติดเหมือนกันที่หว่า
อย่า
เฮ้ยเดี๋ยวกูว่าได้แตกฉัน
<laughs>
แต่แตกกันเองดูเลือดดิเพื่อเก็บเก็บ
ไม้แม่งเริ่มพังเร็วแล้วต้องคราฟใหม่
น้องคาใหม่ตีต้นไม้แหละเรามี auto save ให้ด้วยเยี่ยมเปิดไฟมันลามมันไปเผาตรงนู้นแล้วนะไฟไก่ก็ติดไฟมีเสาอะไรวะเนี่ยแอนตี้คอส
เสามันบอกว่าเราจะได้ที่คราฟใหม่งั้นกดลองสร้างเลย
วางแล้วโอ้โหอย่างใหญ่เลยบ้าเอ้ยมันคืออารมณ์ประมาณว่า อ่าสิ่ง
ไอ้ Fullmetal Alchemist เว้ย
<laughs> สิ่งศรัทธาจะจัด
เห็นนะเมื่อกี้ท่าเมื่อกี้
เห็นละ เห็นละเห็นละแม่งมีกาบไม้ไม่ได้ใช่
ไปเราไปหา
ต้องใช้เวลาเหมือน
อะไรทำกันดีกว่า
งั้นเงินมันหาได้จากไหน
ขายของอะ
เนี่ยตลาดคว่ำอยู่เนี่ย
ต่อยจะแกะต่อยตัวบนเขา
ไม่มาต่อยกล้อง
แล้วมันเปิดล็อกคลาสต่อไปขั้นยังไง
ก็เนี่ยกำลังหาวิธีอยู่
วางเสาโทเทมอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะแล้วก็วาง
เนี่ยวางโทเทมแล้ว
เออ
อ๋อนี่ไงเราต้องอัพยุคเว้ยอัพแม่ง
อ๋อมีตามเป็นยุคด้วยโอ้โห เอ็ดเอเวอลูชั่น อ่าแล้วก็ค้างโอเคได้ละ เฮ้ยเฮ้ยแกะมันทำลายเขาเพิง <laughs> เปิด
อะไรวะ
แกะมันพุ่งชนเข้า แต่มันพุ่งชนใส่ crafting กับไอเนี่ยกล่องเก็บของอ่ะ
นี่ไงของครับเต็มเลยครับดูดิ
เหรอเอ้ยดูของไอ้โอ้โห ต้องใช้ silver ต้องไปหาแถวนี้เราเจอแต่ copper
เรา ต้องหาวิธีเผาแร่ก่อนอะ
เฮ้ยผมเจอเบ็ดตกปลาแล้วนี่ไง เอาเลยเดี๋ยวผมไปตกปลาก่อน
market อยู่ไหนอยู่ตรงท่าเรือที่เราเกิดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย
ไม่ใช่ market เราต้องสร้างเอง
มันต้องสร้างเอง
ปึ๊บ อ่า เอา อะไรวะต้องตกให้โดนด้วยเหรออ๋อมีจุ่มบุ๋มบุ๋มอย่างนี้ ใช่ไหม เอา ไม่โดนอีกเออเจริญพร เอ้ยตกระยะนี้ไม่โดนยังไงอยู่ ไอ้ชิ มันก็ยังไปไกลอยู่ดีเวยเอ้ย
ดูดิ
<laughs> ทำไมเตาหลอมมันคว่ำอย่างนั้นน่ะ
มันไม่ยอมยึดกับพื้นอ่ะ
มันไม่ยอมยึดกับพื้นอะไรเงี้ย
บั๊กแน่
มันไม่ใช่บาร์ <laughs> เนินมึงดูเนินด้วย <laughs>
เออมันล็อกเนินชิบหายเลย
อย่าไปตีแกะนะอย่าไปแกะแม่งพุ่งชนนะฮะของของพังหมด ฮะ เฮ้ยไอโมโม่นี่ชักชักจะโมโหแล้วนะ
ไงวิธีฟาร์มสอง stack ดูนี่ดูนี่ hack hack เกม
โอ้โห
<laughs>
แค่เทียกโดนมันมันมันก็
ได้ข้างหน้าได้ข้างหลังอ่ะเอาจัดอันนี้อะไรวะเนี่ยมรกตเหรอ
เออ
ไม่ได้ว่ะ ต้องใช้อาวุธยูสสามดาว weapon เหรอ
ก็คือขั้น
weapon สามดาว
เหล็กมั้ง
สามไหม
อืม
ขั้นเหล็ก
เฮ้ยมีน้องกวางด้วยเพิ่มเดี๋ยวน้องเขาพาไปชม โครงกระดูกเนี่ยเลยแล้วนะ เนี่ยผมเผาแล้วเนี่ยไอสัตว์ติดกูด้วย <laughs> ร้อน
ไม่เห็นไม่เห็นเอ้ย
ร้อน
เอ้า
ร้อน
What the fuck
ไอเชี่ยแล้วคนติดไม่คือติดด้วยกันเลยเหมือนตอนติดไวรัสอ่ะ
ไหนวะไหนวะไม่เห็นอะ
นี่นี่ไงนี่ไงนี่เห็นไหมแม่อยู่ตรงเนี้ยลองตีเด็
ไม่เห็นเนี่ยไม่เห็น
นี่เขาเห็นซ้ำสอนแล้ว
เอาไม่เห็นเหรอแต่ผมเห็นอ่ะคนตีอ่ะเดี๋ยวผมตีน่ะ
ทำไมถึงไม่เห็นวะงง
เนี่ยผมตีได้มันบั๊กผมว่ามันบั๊กอยู่แล้วแหละ
บอสบอส
ปั๊บปั๊บมึงปั๊บมึง ไหนไหนไหน
หมีดำหมีดำ
หมีดำเนี่ยนะ
เลื่อนรถเปล่าโดดจากที่สูง
เปิ้ม เอ้ยเรามีไอ้รอนนี่เยอะเอ้ยเปิ้มเชี่ย
มันมี
เฮ้ยหมีหมีคลั่งไอ้เปิ้มเมื่อกี้
เอ้ยอยากรู้ว่ามันเลเวลเท่าไหร่อ่ะ
เรื่องไปสิบนี่ฮาย
แล้ว
เฮ้ยเลเวลหนึ่ง
เฮ้ยหนึ่ง
เปิ้ม
เอง
มึงใจเย็นๆ
มาเร็วมาเร็วหวดมัน
เอาจนหมีตีเชี่ย มาดิมา
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ตีสิบเองอุ้ย
เฮ้ย
เวลหนึ่งเองเอา
เดี๋ยวมันตีล้ม
เจ็บแล้ว
เปิ้มเชี่ยหมีมันหมาบ ใส่ตีไม่โดนนี่ฮะ เอาตีโดนกันเองไอเวเนี่ยอุ้ยยี่สิบ
ไม่เลือดไม่เยอะเท่าไหร่
ยี่สิบ เฮ้ยจะแตกแล้วจะแตกแล้ว ไม่อะไอเสร็จบัวแม่งเสือก นี่เอ้ยเปิ้มถ้ากระโดดอะถ้ากระโดดแรงกว่านะ
สู้มัน เย่
yes
ไอ้เขี้ยวหมี
ได้เป็นหนังเขี้ยวแล้วก็เล็บมันมาแล้วก็ขี้ด้วย
อุ้ย
ได้ขี้หมีไปด้วยเปิ้ม
นี่ไงไปตีเอ่อมอน
เนี่ย dungeon คอป dungeon
เฮ้ยมึงเข้าไปแล้วเหรอ
เก็บเวล
เออ
เดี๋ยวดิ เชี่ยมีดันเจียนด้วย
โอ้โหได้เกลือเลยนะ
เฮ้ย มีออกด้วย
ตัดไป
ออกไม่เรียกกับเช็คกับเปิม
แต่มันต้องเป็น one hand sword ต้องมีซอส
วันแฮน
ต้องมีดาบไปแล้วง่ายอะ
ยังไม่มีเลยนี่มีแค่ไม้ถือสองมือ
สตรีผมทำไม
นี่ไง หา
อันนี้ skill ใช่ไหมเนี่ย
เออ
เย้อันนี้ของอะไรไอ
กลับไปก่อน
combat เหรอ
กลับอุ้ย
เฮ้ยเฉียดโผล่มามีหมีเลยเดี๋ยวกูเอาเบ็ดตกปลาฆ่ามันเพื่อน <laughs> เฉียดเฉียดนี่แน่
รอบนี้ไม่สามนะเว้ย <laughs> ระวังนะ
ไปดีกว่าวิ่งเถอะ
เวล กลัวที่ไหนละ
ล่วงล่วง
โอ้ไม่แล้วช่วยด้วยเปิม อย่าทิ้งกู
มันไม่น่ามี dungeon อยู่แค่นั้นนะ
มันต้องอย่างนั้นแล้วนี่ขนาดเพิ่งสร้างเกมได้มันมันก็รู้สึกสนุกแล้ว
เออ
เนี่ยใช้ต้องห้าสิบ โอ้หก หกเหรียญ หกเหรียญอ๋อ สงสัยน่าจะใช่ไม้สติ๊กแน่เลยมันใช้เงิน เงินซ่อมเอาอ่ะ
มันใช้เงินซ่อมเออ
เออเฮ้ยมีขี้ด้วยเพิ่มแต่ไม่รู้น่าจะทำเป็นปุ๋ยอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ส่วนมากขี้ก็คงทำเป็นปุ๋ยแล้วขี้ไม่ใช่สีน้ำตาลนะนะขี้เป็นสีชมพู
<laughs>
โคตรแจ่มอ่ะเฮ้ยเก็บ
อยากถือธนูแล้วว่ะแม่งเอ้ย
เขาต้องเขาต้องเซตน้ำหนักศพมอนใหม่ไหมเนี่ยบิน
เออ เขาต้องเซตแหละไม่เซตไม่ได้จริง ที่เครื่องหั่นปลาจะดูเครื่องหั่นปลาเลย นี่มันเครื่องกลึงนะชัด เลย
ผมทำฟาร์มก่อนแล้วกัน
แต่อยากได้แร่ตอนนี้ขอไปหาแร่ก่อนแล้วกัน
เอาแร่อะไรอ่ะอ๋อใช้น้ำก็ต้องใช้ถังน้ำด้วยสินะควรเดินไปหาก่อนได้เดี๋ยวผมปลูกปลูกข้าวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เจอหมีอีกแล้ว
นั่นไง สีชมพู
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้คอปมีบ่อตกปลาอยู่ข้างบนนะลองมาดูเลย
เออโอเคเดินไป มีกล่องเปิด <coughs> เอ้ยกระดูกว่ะกระดูกกับ pickaxe เฮ้ยหมีขึ้นมาเพิ่ม
ชิบหาย
เวลหนึ่งเองสบาย
ไม่แต่ไม้จะแตก
ซ่อมเลยหกเหรียญเองเราเงินเยอะเนี่ย ต้องพันหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่มีเวลาซ่อม
เชี่ยกูขึ้น เดี๋ยวผมจัดการให้
มันไม่ยอมอยู่
เดี๋ยวผมจัดการให้มา หมีก็หมีเถอะครับหมีก็หมีเถอะครับฮัลโหล
ท่าชาร์จโคตรแรงอะท่าชาร์จมันโคตรแรงอะ
yes เดี๋ยวผมเล่นเวทดีกว่า
นี่นี่ตามมานี่ครับ
แล้วก็วิวิปแอด
ถลาลมอ่ะถลาลม
ผมเอาฮิลก่อนแล้วกันแล้วก็ไปเน้น basic ก่อนทุกอย่างอัพสามให้หมดเลย จบ นี่ไงฮิลจริงๆด้วย มี cooldown
อืม
เฮ้ยชัดเฮ้ย
ก็แต่ว่า
ตีหมีตีหมีเป็นสองตัวเวลไม่ขึ้นตีนกตัวเดียว
level up เลยโอ้
<laughs>
skill มาเยอะขึ้นแล้วอ่ะ
เยี่ยมใช่แล้วนี่อ๋อนี่ไงปลา
ถืออาวุธสองมือแรงขึ้น
ผมว่าก็คงแม่ง
tier สอง
แม่งคงเหมือนกันละมั้งลองตกปลาดู
tier สองมันเน้นยิงแล้วเนี่ย
เฮ้ยได้วะปื้มได้เมื่อกี้มันสั่นๆนี่ไงได้แล้วปื้มได้เปอะได้ปลาแล้วนี่
น่าเสร็จเลย แสดงว่าจริงด้วยว่ามันต้องมีบ่อของมัน
แล้วปลาทะเลที่มันมีมันก็เหมือนกันนะ
น่าจะไม่ได้มันน่าจะต้องเป็นบ่อ
ได้อีกแล้วอุ้ยปลาแลสีฟ้าปื้มจัดจริง
ตกเลยตกเลย
กูกลายไปกูว่าคลิปนี้กูว่าจะทำเป็นเป็นเชฟแล้วกูมาตกปลาแทนแล้วเฮ้ยเชี่ย โหปลากูเกือบตกตกผาไอเวนเลย เอ้าปื้มตกเสร็จ พอตกสามครั้งหมดเลยว่ะ
ปิดหมดอ่ะ
ไม่ปลาหมดบ่อ
เฮ้ยได้ดาบแล้วเว้ย
ครับ
เฮ้ยได้แล้วเลย
มันอย่างเร็วอ่ะ
เอ๊ะมีดาบใช้แล้วเว้ย
เดี๋ยวค้าวให้เดี๋ยวค้าวให้
โอ้ย
หมีมา
ไม่ผมแต่ผมจะเล่นเวท
มาเวทเวทอะไรหมีมา
ผมจะครับกระทา ไม่แน่กระโดดตีกระโดดตีกระโดดตี
แต่กระโดดหมีแม่งแรงกว่าใช่ไหม
กระโดดเอา แรงกว่าแม่งเหมือนเบิร์นเบิร์นคลีอ่ะไอ้ฟ็อกหมาป่าไอ้สุนัขจิ้งจอกไปไหนแล้วลูกไม้พ่อตีซะดีๆวิ่งตีก็ได้เหมือนกันนะเฮ้ย พังซ่อมสิครับด้วยหนังมาด้วย ในหนังก็เคี่ยวคิดว่าน่าจะไปทำอาหารปรุงอาหารแน่เลยมันก็ทำยา
แล้วนม drop มาเป็นเหยียกเลย
เออ
เออ
มาเป็นเหยือกเลยบัว
เอ่อเวลา level up อะ เลือดกับ mana เราจะเพิ่มเหมือนกันเลยสมมุติว่าคนหนึ่งจะ
ใช่
up อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ
เออพอคน up แล้วก็มันก็จะเต็ม
อ๋อเนี่ยมันตกปลาทะเลไม่ได้อ่ะมันมาตกปลาบนไอ้บนบ่อมันได้วะ
บั๊กเหรอมั้ง
บักมั้ง
เดี๋ยวผมลองปลูกข้าวก่อน ต้องใช้น้ำต้องไปตักน้ำน้ำทะเลได้ปะลองดูดิ
ไม่ได้ดิ
<laughs> ไม่รู้อาจจะได้ก็ได้ <laughs> ไม่อิงพี่ฟิสิกส์ นี่กี้ขวาได้นี่ไง ได้น้ำแล้ว
เฮ้ย
bucket water อ๋อเนี่ยรู้เลขศูนย์ได้อยู่ นี่ไงโอ้ยไอ้เชี่ยแม่งป่าน้ำใส่เชี่ย
อะไรแดงๆวะเนี่ย
อ๋อเพิ่มนี่มันขึ้นได้เองเลยแค่เทน้ำสาดเฉยนึกว่าตรงนี้เลย
อ๋อเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
แล้วไงว่าต้องตีอ่ะอ๋อตีโอเค
ไหนลองเก็บ
แล้วก็หาน้ำใส่บนแดง
แล้วก็น้ำมาใส่
เออมีมีถัง bucket อยู่เยอะเอ้า bucket ใช้แล้วคือหายเลยเหรอเนี่ย โอเค
ถามจริงหายเลย
นึกว่า เออสาดน้ำเทปุ๊บหายไปเลย
ต้องอัพสามขั้นเพื่อจะอัพขั้นต่อไป
เห็นไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แต่อยากลองเล่นธนูอ่ะ กระโดดใส่ศัตรู skill กระโดดใส่ศัตรูอะ
ไอ้แกะทำอะไรอะแกะไม่ แกะมันจะปั้มผมแล้วเพิ่ม
ถามจริง
ไอ้อยู่แม่งแกะแม่งจะมาครอบเฉย ไป ปลูกข้าวแม่งละขี้เกียจรอ
ไม่งานเบลอเลยประตู
ไอ้เพิ่มขี้คาบได้ด้วยย่างไฟว่ะ
ขี้ครับ
นี่ไงมาดูดิ เอาเอาขี้ย่างไฟ
ไหนวะ เราจะได้อะไรลองเก็บมาดิ
มีขี้แบบสุกกับพี่แบบดิบด้วยไงป้า เก็บข้าวดีกว่าอุ้ย
แบบดิ
อ้าว โอ้เชด หิวอ่า สดชื่น
อ๋อนี่ไงโหแมปมันยังมีอีกหลายตารางวาเลยว่ะ
จริงเหรอ
เออมากดดูดิอ่ะ
เอาโห เยอะจัด
อัน อันที่มันเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเหลี่ยมอ่ะคือนั่นแหละ
เออเห็นแล้ว หลายตารางเลย เดี๋ยวผมลอง skill แปดดิ เฮ้ยปื้มอ๋อ skill เวทผม ยะ ดาวกระจายพิฆาตโอ้โหกระเด็นไปนู่นเลยปื้มเชื่อ ปาดาวกระจายว่ะจัดจริง เหล็กสามอันอ่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรคราฟดาบเหรอว้าวใช้ stone กับไม้อ๋อใช้อันนี้เหรอเนี่ย เฮ้ยมีชุดด้วยนี่ไงใช้หนังสัตว์โอ้ยตั้งยี่สิบ อ่ะหลังๆมันใช้เป็นเหล็กมันด้วยด้วยว่ะ แล้วก็มีโล่
มันต้องใช้แป้งข้าวเว้ยในการอัพขั้นต่อไปใช้เงินสด
ข้าวเหรอข้าวผมมี
กับแป้งข้าว
ใช้แปลงเพิ่มใช้หญ้า กับไม้ได้สบาย เอ้ยแกะมึงจะบังทำไมเนี่ยกูสร้างไม่ได้ ไม่ไหวเลยนะ แล้วก็ skill ไปเงียบ ปิวเอาไอ้เหี้ยฮิว แบงเรียบร้อย
โคตรไก่ skill แต่แม่ง warp ไม่ได้เนี่ยโคตรอยากลองเลย
โอ้ย
ใช้ค่าเปิดหนึ่งร้อยกับเงินกับไม้ยี่
เจ๋แล้วแม่ง
แม่ง เนี่ยดูแผ่น
แม่งไม่ได้เนียนกับพื้นเลยเพิ่ม <laughs> แม่งเป็นสันเลย
ดูดิดูแผนที่ดิเปิดแล้วเปิดแล้ว
อ่า เฮ้ยเปิดแล้วเยี่ยมเลยโอ้ยมันมีใหญ่กว่านี้เหรอนะจอด หลายที่เลยนะ
ว่าหลัง
ผมต้องสร้าง bucket เพิ่มอ่ะเอาข้าวเท่าไหร่นะสิบใช่ไหม
เออผงนะต้องเป็นแป้ง
จากข้าวก็ทำเป็นแป้งใช่ไหม
ใช่
โอเคผมจะได้ไปตักน้ำมารัวๆเลย แล้วก็ทำน้ำข้าวทำข้าว ชีวิตเราต้องลำบากขนาดนี้เลยงั้นเหรอ เอ้ย เอ้ย เอ้ยอ้าวหมด อุ้ย แค่พื้นก็ไม่เนียนแล้ว
ก็สาดแบบอันบนสุดไง
อืมเดี๋ยวจะลองดู ได้แล้วจริงๆได้นานแล้วแหละ เออแต่ข้าวมันก็ไม่ใช่ว่า แค่แปลงเดียวมันจะได้แค่อันเดียวนะแต่มันน่าจะได้ประมาณสักสักหกต้นสักหกอันอ่ะ น่าจะได้แล้วแหละเปิด ไอ item crafting นี่คือสร้างหมดแล้วใช่ไหม
เออส่วนใหญ่สร้างหมดละเออเราต้องสร้าง hatcher เนี่ย
แฮกเตอร์
อ่ะสร้างเลย
ต้องไปหาไอ้นี่ทำเพิ่มอ่ะเพิ่ม ผมทำบ้างดีกว่า ถ้าอยากได้ชุดก็ต้องไปหาหนังมาทำอีก ถ้าอยากได้หนาหนาก็ต้องไปนี่อีกเพิ่มไหมเอ้ยผมใส่แล้ว หมวกโรบินฮูด ไปไหนไอ้วัวโง่นี่ skill ใส่บัง ยาจ้าจ้าจ้าเวลเจ็ดแล้ว เดี๋ยวไปดูชุดก่อนดีกว่าพี่เดี๋ยวเผื่อทำผิดอีกอ๋อน่าจะนี้ ชุดที่เข้ากัน แทบจะไม่มีเลยมั้ง โอ้ยบางชุดมัน หนังยี่สิบ หนังปกติด้วยมันใช่มาบอกใช้หนังแค่ปกติพอ
เออแต่หายังไม่ได้เลยเนี่ยวัวตีก็ไม่ drop เลยสงสัยต้องตีหมี
ไอ้เนื้อจิ้งจิ้งจอกก็ได้นะหนังอ่ะ หนังจิ้งจอกก็ได้เหมือนกัน แต่ยังไม่แรงเลย นี่ขนาดดาบหินเฉยๆนะนี่ไงเนื้อกวางก็ได้
กวางก็ได้ใช่ไหม
ใช่เนื้อกวางก็ได้ คนน่าสงสารเลยเตะฆ่ามันเสร็จ แล้วมันมีแต่ควางตัวผู้เลยนะฮัลโหลเฮ้ยเกือบตก ไอ้ควางชั่วแกทำให้ฉันดูแย่ ตายซะ โอ้โหแม่งสเกลโคตรเบาเลยเว้ย
มีหนังสิบเจ็ดอันมันต้องใช้กี่อันวะ
ผม มันต้องใช้ยี่สิบ ส่วนมากใช้ยี่สิบ
โอ้ลงไปตายกันเกลื่อนเลย
เฮ้ยหมีเกิด อะไรตายวะเพื่อนโอ้โหนี่ไง
เออเต็มเลยข้างล่างอะ
ไอ้เชี่ยเราจะขึ้นมาไงวะเนี่ยเดี๋ยวผมลองเสี่ยงดู รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
หมีลงมาตายด้วยวะ
อะไรวะเนี่ย ตายเพราะน้ำเหรอเนี่ย
แล้วเราก็ต้องว่ายกลับไปทางนู้นเนี่ยนะ
จริงๆขึ้นไปก็ได้โหแม่งสูงจัดเลย
เออแต่เราก็ปีนได้นี่หว่า
นี่นี่โอ้ยนิดเดียวเองคุณตรงนี้มีเนิน มีกล่องด้วยที่เรายังไม่สำรวจ มันอัพอีกได้ไหมนะจะได้แรงๆขึ้น อ่าอัพอีกได้อ๋อเป็นเลเวลเลยด้วย เดี๋ยวลองดูดิ ยิงควางยังน้อยอยู่เลย บังสิบสอง เฮ้ยแล้วมันสกแต่ skill มันเป็น skill กระจายอะ นี่
แล้วหาอะไรวะเนี่ยไอ้โมโนเนี่ย
เฮ้ยเพิ่ม แกะมัน ตีโทเทม
เวนเอ้ยสงสัยต้องสร้างกำแพงแล้วบ้างเนี่ย
กูก็ว่า ไปหาหนังต่อดีกว่า วิ่งเอาไอ้หาติด ติดไม่ติดแม่งมาติดโขดหินโง่ๆไอ้เว เออโดนโหยังน้อยเนี่ยแค่สิบสิบกว่าเอง แล้วมึงจะไปแอบข้างในทำไมแล้ววะโอ๊ย ไม่ต้องหนีเลยนะ ตีอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวกาวแล้ว
เฮ้ยธนูแม่งดีว่ะดีกว่าที่คิดอีกเออ
เดี๋ยว <laughs> งั้นก็ต้องแบ่งสายแล้วนะถ้าจะมีคนเล่นเพิ่มธนูเวทบ้าง
ดาบกับธนูเล่นได้เว้ย
เออ
เพราะว่ามัน combo ได้
เยี่ยมไปเลย เตาไฟไม่เห็นไม่เห็น
แสดงว่ามันแตกอันนี้แตก
แตกไปแล้วเหรอ เสร็จนั่นลำการจัดไอ้พวกนี้ เฮ้ยใส่ชุดแล้วเพิ่มค่อยดูดีหน่อย ผมพร้อมแล้ว
มาผมคราฟด้วยคุณใส่ชุดสีอะไร
สีฟ้าหมวกเขียว
เอ้ยผมใส่สีส้มเลย
แต่หมวกแม่งเหมาะสำหรับพวกโรบินฮูดนะเนี่ยนักถือธนู เฮ้ยเจอแล้ว skill heal หมู่ up ไปหนึ่ง Lightning Magic Shield อันนี้เพิ่ม shield แน่นอน ถ้าเล่น support จัดไป
ผมกำลังป้องกันในพวกวีนนี่ที่มันมากระแทก
<laughs> อ๋ออาวุธมันใส่ได้สองข้างเลยนี่หว่ามันมีโล่ด้วยเนี่ยแต่โล่มันจะใช้เท่าไหร่กันนะ โล่ใช้ copper ถ้าโล่สองได้ใช้เหล็กอันที่สามใช้ silver งั้นก็ใช้แค่ copper ก่อนแล้วกัน copper ผมว่ามันหาง่ายกว่า ง่ายได้แล้ว ทำไปอันนึงได้ dex ตั้งห้าเลยโอเค
เอ้ยเรามี บอร์ดให้ขี่แล้ว
เหรอเดี๋ยวผมไปรอนุที่นู่นก่อนกันแล้วกันเอออย่าลืมเก็บนงเนื้อด้วยนะ
เออแป๊บนึงจะเอาอะไรนะให้ไปไหนนะ
โอ้ยไฟไหม้เพิ่ม
จะไปไหนนะจะให้ไปไหนนะ
ชีผายแตก เพิ่มแตก
อะไรตายอ่ะ
กูตาย โดนไฟเผาตาย
แล้ว
แค่แค่เดินผ่านของเพลิงตาย
แล้วมันจะชุบยังไงวะเนี่ย
ก็ไม่รู้กู spacebar เกิดใหม่เลยแล้วกันอ๋อแล้วคบเพลิงแม่งคอติดแม่งติดใกล้กันเลยโอ้ยขี่ไปแล้วพี่เพิ่มเรา
เออครับยังครับยัง
ไปที่โต๊ะครับใช่ไหมโอเค
เออแต่มันมีหลอดพังด้วยวะหมวดข้างล่างอ่ะเออ
อันนี้เนาะ
vehicle อะ
Wooden Overboard เนี่ยใช่ละ
นี่เพราะว่าเทียบนั่งอ่านการ์ตูนแป๊บเดียวไปถึงยุคยุคไหนแล้วเนี่ย
ยังยังไม่ถึงยุคไหนเลย
ไอ้เปิ้มมึงติดไฟอ่ะ
เออเห็นแล้วตายว่ะ
อ้าว
อ่าเอาเอาเขาปฏิ
ชุบได้ไหมนะไม่มี skill ชุบ
ตายไปแล้ว
สิบเปอร์เซ็นต์
มีแต่ skill หมู่
เสียเงินสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
มีแต่ skill หมู่ เฮ้ยชิบหายกูติดอีกคนแล้ว
เออ แล้วไฟแม่งเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ไม่เป็นไรผมมีฮิวเฮ้ย
ไม่บางเด็ก
ผมกดฮิว เปิ้มผมกดฮิวได้แม่งแม่งหายเลยเว้ย
เฮ้ยไม้แตกเลยเนี่ย
มันมาแต่เพราะไฟนี่แหละที่เราไปลามเนี่ย
โคตรระยำเลย
ติดแค่มัน ตอนนี้ได้แหละเราก็โดดออกก็ได้
เออเออหิวที
เอาไอ้เชี่ยติดเป็นเพื่อนเลยชิบหายปังอีกเลย
เอ้ยไม้แตกอีกแล้ว
กูกูว่ากูแนะนำแล้วเอาคบเพลิงไปวางที่อื่นไม่ไฟแม่งไปลามไฟ หิวหูฮ่า
เออได้อยู่เลย
ไอสัตว์ไอ้
เอา เอาออกไปเถอะเอาออกไป
ไล่กูอย่านะ เอาออกมาเลย เอาออกไปได้เชียร์ยางเนื้ออยู่เพิ่ม
ไปเราไปกันดีกว่า
นะ ปะ หิวให้ละ
กระโดดไม่ผ่านอีก
ไปดันเจียนไหนก่อนนะ
ไปดันเจียนซ้ายก่อน
ซ้ายก่อนนะ
เฮ้ยทะลุออกได้ปะ
ซ้ายก็สีน้ำเงินสินะ
สวัสดีครับ
ฝันดีครับ